มันจะมีสายเข้าอีกแล้วอ่ะ เรากลัวแบบว่ามันสะดุดนะถ้าสะดุดคือมันมีสายเข้าเราก็จะอาจจะได้หลุดไปเลยอย่างเงี้ยเพราะโทรศัพท์เรามันใช้ส่วนตัวด้วยมันไม่ได้แยกเครื่องว่าอันนี้เอาไว้แค่ไลฟ์ ทำงานอะไรเงี้ยสวัสดีเพื่อนๆหลังเลิกงานนะคะ 5:30 ที่นี่อากาศแจ่มใส เพื่อนๆทางโน้นฝนตกกันไหม สวัสดีจ้า ก็ ที่ลงมันก็จะมีอีกหลายคลิปหรอกเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดู จะดุดบ่อยเพราะว่ามันมีสายเข้าค่ะเจียเฟย654ไม่ตกอยู่กรุงเทพใช่ไหม คุณเมย์สวัสดีค่ะคุณเอ๋คุณแหม่มสวัสดีนะคะ ที่นี่ก็ไม่ตกวันนี้แต่เมื่อวานนะตกตอนเย็นเมื่อวานนะตก เมื่อวานตก อ๋อเจียเฟย ก็มีเพื่อนเราอยู่กรุงเทพเยอะนะเป็นแฟนคลับป๋อจ้านเราอะเยอะอยู่ พวกพี่ๆหลายคน กรุงเทพมันก็กว้างเนาะ มันก็เยอะ ช่องนี้จะมีตั้งแต่รุ่น71นะต่ำสุด12ขวบ ที่พูดคุยกันเข้ามาในช่องนี้เวลาแอดไลฟ์ วันนี้อาจจะ อันนี้ไลฟ์แบบ เฉพาะกิจ ไลฟ์เฉพาะกิจ บางคนก็ตามหาหลายวันไม่ได้ไลฟ์เป็นเวลาแต่ดึกๆก็จะมาไลฟ์ ประมาณว่ามี FC นอนดึก แอดก็นอนดึกว่างตอนนั้นโทรศัพท์จะไม่สะดุดจะไม่มีสายเข้ามันก็จะไลฟ์ได้ยาวเลย บางวันก็ตี 2 ตี 2:30ก็มีเพื่อนเข้ามาพูดคุยกันเยอะแยะ มากมาย มาแชร์กันมาพูดบทฟินกันของพี่กับน้อง มาพูดเรื่องกูซูกัน บางคนก็หลับคาไลฟ์ หลับคาไลฟ์ ฟังคนมาฟังบางคนก็ขึ้นได้ก็ขึ้นแอดก็ให้ขึ้นนะไม่ได้หวงช่อง ใครขึ้นได้ก็แอดก็จะเชิญขึ้นมาคุยกัน คุณวินิดาสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคุณ AOA ที่ลงคลิปน่ะมันมีความหมายทุกอันแหละที่แอดเอามาลงอ่ะ อย่างคลิปแรกที่เอามาลงวันนั้นก็เป็นตั้งแต่ปี2518วันเกิดพี่จ้านอ่ะที่ไปญี่ปุ่น ตอนนั้นก็ทะเลาะกันนั่นแหละไม่ใช่ทะเลาะประมาณว่าพี่ให้น้องเลือก พี่ก็กลัวน้องกลัวหลายอย่างพี่จ้านเป็นคนคิดเยอะคิดเยอะมากก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างวันนั้นแหละ น้องก็โกรธว่า ปิดประตูดังปั้งออกไปแล้วก็บอกว่าผมจะรอ จนผมโต คือตอนนั้นเขาเด็กไงเขาโตอ่ะแล้วเขาก็พร้อม แต่ถ้าพี่พร้อมอ่ะ เขาจะรอพี่อ่ะเขาก็รอพี่ พี่เนี่ยคิดว่าน้องจะมาขอแต่งงานอะไรเงี้ยวันนั้นวันเกิดอ่ะ ก่อนวันเกิด แต่มันเป็นแหวนเฉยๆน้องเอามาให้ แต่พี่คิดมากไม่รับไม่รับไม่รับ น้องก็เลยโกรธแล้วก็ไปเลยวันนั้นอ่ะ ก็ ห่างกันพี่จ้านก็ไปญี่ปุ่นไม่อันนี้คนละรอบนะคนละรอบกับตอนที่จบกองอหลิงแล้วก็ไปนะ ก็ไปแล้วก็นั่นแหละแล้วก็กลับมาปีใหม่พฤศจิกา ไปเดือนไปก็กลับมาห่างกันได้เดือนนึงก็กลับมาพี่จ้านรู้ตัวว่าอยู่ไม่ได้แล้วฉันรู้แล้วเนี่ย ก็มาง้อมาแล้วจากนั้นเขาก็สัญญากันนั่นแหละว่าเขาจะไม่ห่างกันไม่ทิ้งกัน แต่ก็เจ็บทุกคนน่ะ เราไปดูเราก็เศร้าเหมือนกันแหละเพื่อนๆเราก็เศร้า สงสาร คือเขารักอ่ะมันรักเนาะมันรักกันมากแต่มันก็อยากอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่ ด้วย มากพี่ก็กลัวว่าน้องแบบ แล้วมันก็จะมีผลกับงานของน้อง เพราะว่ามันมีอิทธิพล เยอะทางโน้นน่ะเขาก็กลัวพี่จ้านเขาก็กลัวเขาก็ให้น้องนั้นเลือกแต่น้องอ่ะ ยังไงก็คือพี่ ยังไงก็คือพี่ก็ให้เวลากันนั่นแหละเดือนเดียวเดือนเดียวห่างกัน ก็กลับไปตั้งแต่วันโน้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีอีก ก็มีอีกทะเลาะอีกอันหนึ่งตอนไปถ่ายแฟชั่นปกนิตยสารอันเดียวกันเดี๋ยวจะลงรูปให้ดู เป็นงานเดียวกันถ่ายเหมือนกันทุกอย่างน้องอ่ะต้องการถ่ายกับพี่ แต่พี่ไม่เอาพี่บอกว่าแยกเดี่ยว แต่ก็ถ่ายเหมือนกันแหละคอนเซปต์งานเหมือนกันภาพออกมาเอามาจับคู่กันได้เลย ประมาณนั้น วกกลับมาขายกางเกงในก่อนในตะกร้าเป็นกางเกงในนะคะเพื่อนๆปักตะกร้าวันนี้ <laughs> มันขึ้นเตือน เข้าไปดูให้หน่อยนะใครซื้อได้ซื้อให้หน่อยนะกางเกงในว้าโก้ รุ่นนี้ใช้ดีเต็มตัว สีเนื้อหมดเหลือแต่สีครีมนะกับสีดำเพื่อนๆเหลือ129 บาท แล้วมาจัด flash sale 2 วัน ในตะกร้านะจ๊ะในตะกร้า พูดแต่เรื่องพี่กับน้องเดี๋ยวก็โดนช่องปิวเดี๋ยวเขาก็แบน สิริช็อปสวัสดีครับ <laughs> มันจะขึ้นมาเลยนะพอพูดไม่ตรงเนื้อหาที่ปัก แล้วก็จะโดนตัดคะแนน <laughs> คะแนนละเมิด เราอะคะแนนละเมิดเยอะ <laughs> สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แสดงว่ายามเย็นคนเล่นเฟซเนาะแต่เราอ่ะมันก็เหมือนกับเรา ช่องเรามันไม่ เป็นช่วงที่ว่า ใช้โทรศัพท์ไง เนี่ยมันมีลูกค้ามาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องลงไลฟ์ก่อนแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากเลย เดี๋ยวคืนนี้จะพยายามไลฟ์ให้เร็วมาพูดคุยกันเรื่องพี่น้องเนาะ เรื่องงานเรื่องอะไรก็รู้กันอยู่แล้วล่ะมันมี อัปเดตงานช่วงนี้พี่ก็กำลังซีรีส์ สายลับเปิดตัวแล้วจังไห่ก็กลางเดือน นะ ของปอก็งานโฆษณางานเพื่อประเทศชาติก็เยอะงานการกุศลก็เยอะน้องอ่ะ รัฐบาลเขาใช้คุ้มใช้คุ้ม เป็นตัวอย่างเยาวชนที่ดีมาก เป็นตัวชูโรงของประเทศเลยเป็นตัวชูโรงของประเทศจีนเลยปอตอนนี้ขนาดพวกรัฐมนตรีพวกอะไรอย่างเงี้ยของบ้านเราอ่ะยังรู้เลย ไม่แปลกใจที่มันมีชื่อของน้องในการสอบเมื่อกี้ที่หลายช่องเขาเอาไปลงกันให้เด็กๆเลือกใครเป็นผู้ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์น่ะ <laughs> มันก็มีชื่อวังอีโปเป็นข้อหนึ่งในนั้นน่ะ <laughs> ตลก เนาะ เขามีผลมีอิทธิพลมากกับเยาวชนกับประเทศของเขารัฐบาลเลยต้องให้เขาเป็นตัวนำตัวหลักตัวการตลาดเลยการท่องเที่ยวทุกอย่างเลยอีปอเป็นเด็กด้วยอายุยังไม่ถึง30ขนาดรัฐมนตรีคณะกรรมการประชุมกันน่ะเขาก็ยังรู้ว่ารัฐบาลจีนน่ะเอาดาราคนเนี้ยหวังอี้ป๋อเนี่ยมาทำการตลาดมาดึงเศรษฐกิจมาดึงอะไรการท่องเที่ยวมาดึง พวกกีฬาพวกอะไรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมระดับโลกเลยนะอันนี้ระดับโลกเลยนะ เขาก็พูดมาในระดับการประชุมเพราะว่าจีนต้องการแข่งขันกับอเมริกาอยู่แล้ว เขาก็ดึงอีป๋อเนี่ยมาเป็นมันเป็นตัวเพราะเกี่ยวกับหุ่นยนต์ด้วยเห็นไหมที่เมื่อกี้ที่ วันเยาวชนแห่งชาติน่ะเขาจะเอ่ยถึงนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์การเกษตรแล้วก็การประมงแล้วก็ทหารเรือเพื่อนๆต้องจับให้ได้นะจับให้ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันมีผลมากๆทางน้ำทางบกทางอากาศ แล้วก็ อวกาศ จีนเขาต้องการเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ไอการอวกาศแข่งกับอเมริกา แม้แต่ดาวเทียมแม้แต่ ที่เราเห็นน่ะที่หลายคนเห็นน่ะบอกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวดาว จานน่ะอาจจะเป็นของจีนก็ได้ใครจะไปรู้ นะไปอเมริกาน่ะที่อเมริกาเห็นน่ะอาจจะเป็นของจีนก็ได้ใครจะไปรู้มันไม่ใช่มนุษย์อวกาศมันเป็นยานอวกาศที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็ส่งสอดแนมได้มันไม่สามารถตรวจจับได้บางอันอ่ะ เขาล้ำนะเขาล้ำมากเขาล้ำจริงๆเขามีมากๆเขาแข่งกันอยู่ตอนนี้ อุ้ยพูดเยอะแล้ว แอดพูดเยอะ ลองกลับมาเรื่องลูกแล้ว กลับมาที่กางเกงในก่อน จะลงแล้ว ฝากด้วยนะจ๊ะ ใครชอบยี่ห้อนี้วาโก้ รุ่นนี้ใส่ดีมาจัดเซลล์ในตะกร้านะจ๊ะตัวละ129 บาท ฝากกดให้หน่อยนะครับ